สวัสดีค่ะ พวกเราเพื่อนข้างบ้าน
แปลรัก The Documentary
มาแล้วสำหรับสิ่งที่เราชอบนะคะ ชอบมากสำหรับการดูเบื้องหลังของนาดาว ไม่ใช่อะไรตอนนี้ดึกมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พีพีนะครับ
บิวกิ้นครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน documentary ของการหลีกเข้าสู่ part 2ของแปลรักฉันด้วยใจเธอครับผม
โอ้
คนละ feel เลยอ่ะ
เออคนละ feel เลย
อะไร
อันนี้เราทำหลังจากที่เราดู EP 1แล้วนะเพื่อน
พอจบซีรีส์ไปแล้วเลยเราก็เหมือนกับว่าได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยในเรื่องของการงานของตัวเราด้วย เราก็ได้รับโอกาสในการที่ได้ไปทำหลายๆอย่าง หรือว่าได้มีความก้าวหน้าในอาชีพเนาะ
แล้วแบบคอนเสิร์ตแฟนทุกปี
ได้แล้วเหรอ
ตัวพี่เองยังไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ต กินก็ยังไม่เคยไป
ยินดีด้วยค่ะ
เพลงฟัง
เสียงเขาด้วยแล้วก็อะไรนะเนื้อเพลงเนี่ย
หลังจากมี part 1มีเพลงประกอบมี part 2แล้วเนี่ย จะมีอะไรต่อไปจากนี้ไหมครับพี่บอส
ตอนแรกเราก็คุยว่าเฮ้ยแบบคนจะมางานแถลงข่าวหรือเปล่าแต่เหมือนพอวันนั้นพอเราไปถึงแล้วคนเยอะมากนะแล้วเราแบบรู้สึกผมรู้สึก ผมดีใจมากผมดีใจมากที่เหมือนว่าแบบทุกคนมาแบบเหมือนมาให้กำลังใจแล้วก็จริงๆก็คือชื่นชอบแฟนของใจเธอแล้วก็ชื่นชอบตัวเราสองคนแล้วก็เหมือนกับว่าผลงานที่พวกเราทำแล้วก็ผมว่ามันมีแฟนคลับที่น่ารักเพิ่มมามากขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะ อย่างวันนั้นเราก็มีไปถ่ายรูปกันที่โปรเจกต์ที่พารากอนเนาะ
วันนี้เรามาทำอะไรแม่
วันนี้เราก็จะมาดูโปรเจกต์ที่Chinese fan BKPP เราทำให้
ไม่ค่อยรู้วันนี้มีกิมมิคพิเศษ คือว่าตอนแรกอ่ะพีจะไม่มา
ตั้งแต่เช้า
แต่เช้า 9 โมงพีแอบมาเซอร์ไพรส์อยากมาเซอร์ไพรส์ด้วยว่ามานะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเลยไหมว่ามี guest พิเศษบอกเลย
วันนั้นนะครับเป็นคิวที่ถ่ายซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นะผมก็เลยเหมือนว่าชวนกับทั้งพี่บอสพี่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วก็เลยชวนกันว่าเออเราไปถ่ายรูปกับป้ายโปรเจกต์ที่พารากอนกันไหม
เป็นยังไง
อุ้ยตั้งแต่
จริงเหรอ
วันที่ 20 เดือนธันวา
นัดกันมาเต็ม
ตื่นเต้นก็รู้สึกว่า
เก็บไว้อะเก็บฟุตไว้อะ
ว่าไง
มาให้พวกเราดูอะ
มันเป็นผลงานของทุกคนนะแต่คือแบบมาเก็บภาพดีๆเนาะ
ตอนนี้เราแป๊บนึงรอ guest พิเศษก่อน
ใช่อะพี่อะ
อุ้ย
รู้
เขารู้อะไรของกันพี่พีน่ะ นี่จังหวะตกหลุมรักในซีรีส์อะไรเงี้ยเมื่อกี้
บางทีก็จะมาจากบ้านแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกันบน BTS
โอ้โห
แล้วเราก็จะยืนรอกันเพราะว่ามันจะมี routine ของมันว่ากี่นาทีจะมาทีกี่นาทีจะมาทีมันจะมี schedule ของมันอะไรเงี้ย
ยายตัวรักกับนายสมหมาย ดูดิ น้องชายมากเลย โอ๊ย แล้ว
จริงๆเกิดมาไม่เคยคิดว่าเราจะได้แบบเหมือนว่ามีอะไรแบบนี้นะมันสำหรับผมมันคือการ fulfill อะไรบางอย่างที่เหมือนว่าหนึ่งเลยเราไม่เคย expect มันเพราะว่ามันอยู่เหนือกว่าสิ่งที่เรา expect ไปเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอเราไม่ได้คาดหวังมันแล้วมันมาแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันดีมากเลยนะหมายถึงแบบมันเป็นความสุขข้างในลึกๆมากเลยนะ
เริ่มต้นหนใหม่แปลรัก
เดี๋ยวย้อนกลับมาดู
มันจะอยู่ในใจอ่ะ
สวัสดีครับชื่อมีนทศพรเหรียญทองนะครับ เป็นผู้กำกับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2คือมันเริ่มจาก
อุ้ยผลงานเขา
ฝากไว้ในกายเธอเขียนบทนะน้องพี่ที่รักโกดแหละ
ฉลาดเกมโกง The Series Project S The Series โอ้โหเยอะอ่ะ
เลือดข้นคนจาง
รถคนจะโอ้โหก็คือผลงานคือแต่ละตัวคือปังนะ
ตอนแรกอ่ะพี่ปิงกับบอสอ่ะโทรมาชวนมาทำ part 2คือเขาก็เล่าคร่าวๆ part แรกก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเด็ก2คนที่ภูเก็ตรักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ spoil มาว่าตอนจบมันจะแบบ เข้ามหาลัยที่กรุงเทพกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมาะเพราะว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดคือเขามองว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดมุมมองของเราต่อการที่แบบว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนที่กรุงเทพ ใช้ชีวิตที่กรุงเทพมันจะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกสนใจว่าตรงนี้เรามีก็เลย ตกลงรับทำอะไรฮะ
วันนี้เป็นวันที่ใส่ชุดนักศึกษาวันแรกเป็นวันที่เคาะว่าจริงๆแล้วชุดนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยอนันตศาสตร์กับอะไรนะปรัชญานันท์เนี่ย จะเป็นชุดนักศึกษายังไงแล้วก็ ดูใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้ เฮ้ย
ตอนที่ขึ้นโปรเจกต์ว่าเราเลือกว่าเราจะเล่าอะไรยังไงใช่ไหมมันมีโจทย์มาบังคับอยู่ประมาณนึงนั่นแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็น part 2มันก็คือเป็นเหมือนภาค2อ่ะมันต่อจากภาคแรกเพราะฉะนั้นภาคแรกมันปูมายังไงมันจบยังไงเราก็ต้องรับไม้ต่อจากสิ่งนั้นมาหรืออะไรเงี้ย
วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับเป็นวัน ไหว้เปิดกล้อง ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นะครับ ก็มีนักแสดงทุกๆคนเลยแบบทั้งแก๊งเพื่อนเต๋แก๊งเพื่อนโอเอ๋วแล้วก็มีพี่มีนพี่บอสนะครับผมแล้วก็ทีมงาน หลายๆคนมา ร่วมกันอยู่ในงานสิริมงคลนี้ด้วย
ก็ได้
ถ้ามาแนวบาสอ่ะมันก็ อีกอย่างนึงเขาก็ต้องไปเวิร์กช็อปแยก
ก็ได้
ก็พอเหมือนว่าพอเราได้เปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็เปลี่ยนทีมงานที่มาทำงานอะไรเงี้ยครับมันเป็นรสชาติคนละรสชาติกันเลยมันเป็น
นาดาวชอบแกง
คนละ background มันคนละ setting กันคนละ mood and tone กันเลยวิธีการเล่าเรื่องรู้สึกว่ามันเป็นสองสี part หนึ่งกับ part สองนะมันคนละสีกันเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็สนุก
เรื่องนี้มันก็
ก็สนุกอะ
part แรกแหละก็คือเป็นสองคนนี้เรียน
พล็อตเดาไม่ได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวแบบ
อย่างนี้แหละ
สี่ชั้นปี
คนถึงจดจำ
ในมหาลัยกับเรื่อง
สี่ชั้น
การตามหาความฝัน
อย่างน้อยต้อง EP
กับเรื่องความรักของเขาแหละ
EP 1แค่2 เดือนอยู่เลยจ้ะแค่เดือนเดียวอยู่เลยจ้ะ
ได้เจอ
เนาะ
เรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิตใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกระทบกับความสัมพันธ์ของพวกเขายังไง
ตอนท้ายเลยตอนกลางๆแบบโอเค
ก็ same same เรื่อยๆรุ่นๆอย่างเงี้ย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 
ดูจากแต่ละ cut แล้วนี่ว่าไม่ same อ่ะ เหลืออีก50 20 cut
คือด้วยความเป็นที่เรากำกับครั้งแรกเพราะเรามาจากสายเขียนบทเนาะก็เลยเหมือนกับแบบว่าต้องการ acting coach แหละตอนนั้นก็เลยเหมือนกับบอก line producer ว่าต้องการ acting coach เนาะหรืออะไรเงี้ยก็เลยได้พี่วุ้นกับพี่เชลมาซึ่งพี่เชลอ่ะจะมาช่วยทำ part เรื่องเวิร์กช็อปส่วนพี่วุ้นจะไปออกกองด้วย
อ่ะโอเคชื่อครูเชลหรือพี่เชลนะคะวันนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ
พี่วุ้นค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปออกกองนะคะเป็น acting coach ค่ะ
หลักๆในการเรียนครูคือเพื่อเราอยากจะได้เข้าใจไปด้วยกันว่าที่ตัวละครสิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไงแล้วเราเข้าใจมันไหมไม่เข้าใจจะได้มาช่วยกันหาวิธีการไม่เข้าใจก่อนที่จะไปถ่ายทำหรือมันต้องเกิดกระบวนการอะไรขึ้นถูกไหมคนที่จะเข้าใจตัวละครดีที่สุดตอนนี้ก็จะต้องเป็นพวกคุณมากกว่าทีมเขียนบทก็รู้แหละเขาทำมาว่าเป็นยังไงแต่คุณต้องไปเล่นเขามันเกิดอะไรขึ้นจะได้มาแชร์กัน
น่ารักมาก
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบครบเซตแล้วเราก็จะได้เห็นว่าโอเคทีมเต๋เขามีเพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้บรรยากาศของทีมนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วพอย้ายมาทีมโอเอ๋วบ้างบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แล้วโอเอ๋วแปลว่าอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นครั้งแรกๆที่เราเริ่มได้เห็นว่าอ่ะโอเคตัวละครตัวนี้นักแสดงคนนี้เขาสามารถที่จะมี character แบบนี้ได้ เราอาจจะแบบไปปรับบทให้มันผลัก character นี้เขามากขึ้นหรือไปเปลี่ยน character เลยเพื่อให้มันเข้ากับเขามากขึ้นแล้วแบบมันมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
การเวิร์กช็อปของพี่คือการเตรียมเครื่องมือนักแสดงและก็ซ่อมเครื่องมือนักแสดงที่ยังไม่คงที่พี่ยังไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของบทมากนะแต่พี่ให้เครื่องมือนักแสดงมากกว่าแบ่งเลยว่านักแสดงหลักเนี่ยต้องเข้าคู่กับใครบ้างหลังจากนั้นกระบวนการของพี่ก็คือทำให้นักแสดงสบายใจที่จะแสดงออกสิ่งเหล่านั้นซึ่งกันและกันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆย่อยๆแยกสองฝั่งก่อนฝั่งของเตและโอเอ๋วสองฝั่งนี้ แก๊งนี้เขาเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งตอน casting แล้วสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นได้รับโจทย์จากพี่มีนมาว่า อยากให้กลุ่มนี้เป็นแก๊งเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็กล้าที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆไปได้ด้วยกันโดยที่ไม่มีกำแพงซึ่งกันและกัน แล้วมีการลองใจกันนะในเวิร์กช็อป มีการ improvise พี่ลองให้ตัวละครแมงป่อง แกล้งหลอกว่าแมงป่องมีความลับบอกเพื่อนๆตรงนี้ก็คือ อยู่ดีแมงป่องก็กำลังจะตาย
กูไม่อยากเป็นอ่ะ กูก็ไม่รู้นะผลเป็นอย่างเงี้ยกูไม่อยากเป็นอ่ะ
กูก็ไม่สนใจดิกูก็ไม่แคร์เลยมึงเป็นไม่เป็นอ่ะ กูก็เนี่ยกูก็พร้อม support มึง เป็นอะไรก็นี่ไงก็พวกกูก็พูดมาสิก็อยู่นี่เราไงแล้วก็นี่ทำไงก็พาไปแล้วนี่ไง มึงไปตรวจก่อนตั้งแต่แรกมันจะได้รู้ว่าจริงไม่จริง แค่นั้นเนี่ยก็เป็นการจบจะได้นั่งเพื่อนไม่ต้องเครียด
ไม่คิดว่าจะเห็นมิตรภาพนี้ในการเวิร์กช็อปครั้งแรกแต่พอเห็นแล้วก็รู้สึกอ๋อเฮียเขาเชื่อกันจริงๆนักแสดงกลุ่มนี้เชื่อใจกันแล้วก็เชื่อในทุกเงื่อนไขที่เกิดขึ้นในการเวิร์กช็อปมันก็เลยพาดำเนินไปให้เห็นว่าเมื่อตัวละครเกิดสิ่งนี้แล้วตัวละครหมู่มวลเชื่อในเงื่อนไขนี้ไปด้วยกัน มันทำให้เกิดผลลัพธ์หรือมันทำให้เรื่องเดินหน้าไปอย่างไรได้แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้
คิวน่ะตอนอยู่ในซีรีส์อ่ะดูตัวใหญ่เนาะ หมายถึงบุคลิกภาพนะแต่ตอนอยู่ธรรมดา
เพื่อนที่ต่างกัน
น้อยอ่ะ
ก็จะแบบมีเพื่อนสังคมในมอเขาพี่ก็จะมีเพื่อนสังคมมอพีที่สุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็รอติดตาม
ของฝั่งบิวกิ้นจะเป็นเพื่อนมหาลัยที่เป็นแก๊งเด็กละคร ก็จะมี ก้อยมีนะแล้วก็มีโอ โจทย์ของแก๊งนี้เช่นกันจะคล้ายๆกันให้สนิทใจกันให้เปิดใจกัน แล้วพอด้วยความแก๊งนี้เป็นแก๊งที่โตกว่าหน่อยอาจจะต้องมีการทำเอ็กซ์ไซส์ที่มีการแข่งขันกันบ้าง
ทำอย่างไรก็ได้ เราจะยอม ออกไปกับคุณคนใดคนหนึ่งเท่านั้นออกไปจากห้องนี้
มึง เราของกูติดแล้ว ที่กูกับมึงสมัครไว้ที่จะไปเรียนต่อไหมคะ
มึงดีใจด้วยดีใจด้วยมึงดูดีใจเยอะมากแต่กูไม่ได้ไปกับมึงหรอก
ทำไมมึงไม่ได้ไปกับกูอ่ะ
เออกูไม่อยากเลยแล้ว
ติดอะไรกันวะ สอบติดอะไรกันวะ
มึงของกูได้ทุน ที่กูเคยบอกไปว่ามึงสองคนจะแบบไปสมัครเรียนที่แบบ
มึงไม่ไปหรอ
อาจารย์เรียกกูอะ
feel
ไว้ก่อนก็ได้
feel กงยูมาก
มึงไม่ไปมึงไม่อยากไปแล้วนี่
ใช่
ใช่
มึงกิน
มันนั่งคิดอะไรไปก่อนดิ
มีอยู่ตอนหนึ่งว่าเรื่องราวของก้อยที่กำลังสร้างมาก้อยกำลังจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วบิลกินเลือก choice ให้ตัวเองเข้ามาเป็นคนที่จะทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายเพื่อให้ก้อยไม่ได้สิ่งที่ก้อยอยากได้ค่อยๆกำจัดคู่แข่งบิลกินจะเป็นสายค่อยๆกำจัดคู่แข่ง
มึงไม่ไปดูเพื่อนมึงจริงเหรอ กูเห็นมันนอนใส่ไพ่สายอย่างเงี้ย
กูเชื่อ
ไม่ขาวมึงอ่ะ
คนที่เป็นผู้นำไม่เป็นก้อยกับ โอบสองคนที่ขึ้นมาแข่งกันว่าฉันจะต้องได้สิ่งนี้ฉันจะต้องได้สิ่งนี้
ต้องรอให้กูตายเหรอไง หรือไปด้วยอ่ะ
บิวกินคอยตัดคู่แข่งนะคอยสังเกตอยู่ข้างนอกแล้วเราเข้ามาวิธีการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอย่ารวมๆเป็นแก๊ง tricky นะทุกคนแบบไม่ได้ แค่เล่นๆไปแต่โอ้เอาจริงเอาจังมากไม่มีใครยอมแพ้เลย
ก็รู้สึกว่าพอมารวมกันสี่คนเราก็สนุกดีพอเจอกันแล้วก็รู้สึกว่า ไปกันได้
ไม่ยอมแบบใครง่ายด้วยไง
หลุดมาจากบทจริงๆเลย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือการเวิร์กช็อปคู่กันระหว่างเต๋กับโอเอ๋วที่ก็จะเตรียมเครื่องมือนักแสดงที่ขาดตกบกพร่องไปจากซีซั่นแรกหลักๆที่เป็นก็คือเรื่องของสมาธิ take นี้เล่นได้บ้าง take นี้อาจจะเล่นไม่ดีสมาธิหลุดวอกแวกไปอย่างเงี้ยเราก็มาเสริมให้นักแสดงเหล่านี้
เธอไม่เก็บรายละเอียดนะเธอ
เนี่ยที่รู้ขึ้นเต้นอะจำไม่ได้
กติกาก็คือ ให้อีกคนหนึ่งทำให้
น้องใส่เสื้อดาวกับเสื้อ
ทำไม่ได้ ในเวลา1 นาที
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้แต่ห้ามโดนตัว
เมื่อพี่บิวกิน
ทำอะไรก็ได้หรือจะทำอะไรล่ะ
ทีนี้มาเริ่ม พัฒนาหาให้เครื่องมือ
ห้ามหัวเราะเหรอ
เราอยู่ด้วยกันสองคนให้เราโฟกัสกับ
กินมันชอบเอาชนะอะยังไงมันต้องชนะในความรู้สึกฉันนะ
ถ้าพี่พร้อมเปิดตามีสมาธิเมื่อไหร่ลุยได้เลยแล้วกูค่อยจับเวลา ห้ามโดนตัวนะห้ามโดนตัวห้ามทำลายร่างกาย
กูหัวเราะเลย โอ้ยลูกหนูแพ้เขาหรอ หนูไม่แพ้ โอ้ยน้องตัวนี้
นะ เยอะแล้วรอบต่อไปบิวกิน อย่างนี้คนลุยมันก็ได้แม่ให้แม่หัวเราะขึ้นมา
แล้วกินไม่หลับตาแล้วค่อยลืมล่ะ
โอ้ยไม่ยอมหัวเราะ
หมดเวลา ทำไม่สำเร็จโดนตบไป5 ครั้งไป โดนจริงๆทำไม่ได้ต้องโดนตบต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น
2 3 4 5
เรื่องจะเริ่มเมื่อพี
เป็นกูก็ไม่ไหว ดูดิ
โอ๊ย
ใครจะไหววะมึง
โอ๊ย
ไม่ไหวอ่ะ
1 2 4 5
ห้ามโดนตัวห้ามโดนตัว
เออ ใช้มุกเนี้ยไม่ไหว พ่ายแพ้ กินของเรา
3
20 ปีแล้วนะ
5โอกาสสุดท้ายของเธอเกมนี้เธอจะโดดตบทุกครั้งเลยไม่ได้อย่างน้อยครั้งนี้คุณทำให้มันโดดตบให้ได้ ห้ามโดนตัวนะ
นี่สะดุ้งเว้ย อันนี้ยอมหรือเปล่าวะเหมือนยอมเนาะ
เต๋เอ๋อาจจะมีปัญหา
เหมือนทำเป็นยอม
เรื่องราวของตัวเองอย่างเดียวหรือ
จริงๆจะ
ครอบครัวไม่มากนักการเรียนไม่มากนักคราวนี้พอปัญหามันเยอะขึ้นตัวละครที่เตะ
ไม่หลุด
เรา
เราจะให้เขาเผชิญหน้ากับโจทย์
อาชีพหลัก
ก้อนอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้น พาเขาไปอยู่ในโจทย์ที่โกรธที่สุดดีใจที่สุดเสียใจที่สุดไม่พอใจที่สุด ทำให้สองคนได้ปะทะกัน
อุ้ย
แล้วพอสองคนได้สื่อสารปะทะกันมันได้เห็นว่า แค่คำคำเดียวเราถ่ายทอดอารมณ์ได้หลากหลายจังเลยนะก็เลยทำให้เขาเห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนการแสดงออกเปลี่ยนคนเปลี่ยน อย่าไปยึดกับอะไรแบบนี้
อย่าเน้นคำว่าเปลี่ยนสิครูยิ่งใจไม่ดีอยู่
คุณจะให้ค่อยเริ่มก็คิดได้พร้อมกันทั้งสองคน
คุณจะทำให้ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะอย่าเปลี่ยน
ไปเลื่อนรถ
ไปเลื่อนรถ
ไป จะไปเที่ยวด้วยกันมันไปไม่ได้
ไม่ใช่จะกลับบ้าน
เทปกับตรงนี้ ฟังเรื่องของอีกคนนึง
เอาแฟน
อยากไปเที่ยวด้วยมันไม่ได้เลยเหรอ
แล้วมันจอดรถขวางทำไม
จะกลับไปไหน
กลับบ้านไปหาแม่ไปกินข้าวกับที่บ้าน
คุยกันแล้ว
คุยกันตอนไหนก็บอกแล้วว่าไม่ว่าง
คุยกันแล้วว่าจะไปวันนี้ถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ว่างวันนี้ก็บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ว่าง
มึงก็ไม่ต้องไปไหนกูอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ไม่
เรื่องจริงอ่ะ
จะจอดรถไว้นี่ไงมึงบ้าปะเนี่ย
ก็คุยกันแล้ว
คุยอะไรก็คุยแล้วไงก็ใช่ไงเราคุยแล้วไงว่าไม่ว่างไง
ไว้มันคือการฟังและยอมรับไปด้วยกัน
คุยแล้วว่าไม่ว่าง
ไม่เข้ามุมแล้วว่า
ได้
ไม่ดื้อรถ ร้องไห้ทำไมเนี่ย ก็ไปไม่ได้ทำไม ไม่เอา ไม่เอาหยุด
อุ้ย
เลื่อนรถก่อน
มันเบา
ร้อง แล้วไปเที่ยว
มันเรื่องจริง
โอเคจริงหรือเปล่าตัวละครโอเคจริงนะ ยอมรับทุกอย่างตัวละครทั้งตัว
อะไรหยุดหยุดหยุด หยุด
ตัวละครเขาทำงานอย่าเอาอีโก้ตัวเองไปเล่น
ถนอมหน่อยลูก
หยุดเลยพอแล้ว
ไปเก็บของที่บ้านไปดิเขาไปหวัดดีแป๊บนึง มาแป๊บเดียวนะ ไม่เอา เก็บกระเป๋าเนี่ย
อุ้ยโอ้ย
พักอีกแล้ว
มันคือเรื่องจริงคุณผู้ชมมันคือเรื่องจริง
ถ้าใครโดนแตะมือแพ้3 2โดนตบไป1 2 3 1 2 3 โดนเปล่า ต่อไปคือ
ใช่ไหมว่าอุ้ยสวย
สอง หนึ่ง สอง
หมาโกลเด้นอ่ะจู่โจมแรงเวอร์
ที่จริง มองลงไปใน detail เล็กๆที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันมามันหลายครั้งมากมันเยอะมาก เราทุกๆครั้งที่เราทำมันก็เป็นความทรงจำดีๆอีกเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งที่เราเจอกัน
คือจบ part แรกมาเรารู้อยู่แล้วว่าสองคนนี้เขาต้องแยกกันเรียนคนละมหาลัยอะไรเงี้ยสังคมที่เขาเจอคนละแบบกัน การโตขึ้นมาจากเด็ก
ไม่ติดกระดูกเสื้อเมื่อกี้
โตขึ้นมา เรียนมหาลัยการที่เราโตขึ้นมันก็มีมุมมองการใช้ชีวิตเปลี่ยนไป นิสัยที่เปลี่ยนไป อะไรบางอย่างที่มันเติบโตขึ้นแล้วตัวละครมันมองกันและกันอย่างไรอะไร
ยิ่งกลัวคำนี้อยู่ part 2เลย
ก็สำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2เนาะผมรู้สึกว่าคนไปดูจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ จาก
เสื้อตัวแดงน้ำเงินน่ะก็คือเหมือนกับตัวที่ไปบ้านเพื่อนเมื่อกี้แล้วก็เลยเขยอี้แมนน่ะ
หรอ
ทั้งเต๋และโอเอ๋วแล้วหมายความว่าเรื่องทั้งหมดอะไรเงี้ยหมายถึงทั้ง mood and tone หรือว่า background หรือว่ามุมมองที่พี่มีนเขาเลือกที่จะมาเล่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ ก็รู้สึกว่ามันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 I Promise You the Moon นะครับ
อ่ะ The Doc ก็ได้อะไรหลายอย่างเนาะเราก็ได้อะไรหลายอย่างมาจาก The Documentary ของเขามันเยอะมาก
ถ่ายทวิตเตอร์แล้วก็ไปเจอที่ครูพูดว่ามันโอเคจริงหรือเปล่าน่ะ
อ่ะ
แล้วเขาก็อีกภาพหนึ่งก็แบบ ชื่อผู้กำกับทศพรเหรียญทองมันโอเคจริง
ความคนในทวิตเตอร์เราบอกว่าชนะเลิศทุกอย่าง ทวิตเตอร์คือ the best
ชนอันนี้อันนี้ชนอันนี้
โอ้
เก่งว่ะ
แต่ว่าในเนี้ยเน้นคำว่า เปลี่ยนเยอะมาก
ก็เปลี่ยนจริงๆอ่ะ
เออมันก็เปลี่ยนแหละอะก็หวังว่าเพื่อนก็จะสนุกไปกับ The Documentary เนาะเขามีอะไรเดี๋ยวเราก็จะออกมาทำกันเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยฝากแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย